ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 222/15 ให้ศาลส่งคำบอกกล่าวคำสั่งอนุญาตให้ดำเนินคดีแบบกลุ่มให้สมาชิกกลุ่มเท่าที่ทราบและประกาศทางหนังสือพิมพ์รายวันที่แพร่หลายเป็นเวลา3วันติดต่อกันรวมทั้งทางสื่อมวลชนอื่นหรือวิธีการอื่นใดเพิ่มเติมตามที่เห็นสมควร วรรค 2 คำบอกกล่าวและประกาศอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้ อนุมาตรา 1 ชื่อศาลและเลขคดี อนุมาตรา 2 ชื่อและที่อยู่ของคู่ความและทนายความฝ่ายโจทก์ อนุมาตรา 3 ข้อความโดยย่อของคำฟ้องและลักษณะของกลุ่มบุคคลที่ชัดเจน อนุมาตรา 4 ข้อความที่แสดงว่าศาลอนุญาตให้ดำเนินคดีแบบกลุ่มและวันเดือนปีที่ศาลมีคำสั่ง อนุมาตรา 5 สิทธิของสมาชิกกลุ่มตามมาตรา 222/16 และมาตรา 222/17 อนุมาตรา 6 กำหนดวันเพื่อให้สมาชิกกลุ่มแจ้งความประสงค์ออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่มทั้งนี้ตามที่ศาลเห็นสมควรแต่ต้องไม่น้อยกว่า 45 วัน อนุมาตรา 7 ผลของการออกจากการเป็นสมาชิกกลุ่ม อนุมาตรา 8 ผลของคำพิพากษาที่ผูกพันสมาชิกกลุ่ม อนุมาตรา 9 ชื่อและตำแหน่งผู้พิพากษาผู้ออกคำบอกกล่าวและประกาศ